สวัสดีตอนเช้านะครับผมของวันที่ สาม กุมภาพันธ์เนาะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ แล้วมาเดี๋ยวอาจารย์สุขจะพามารีวิวรับชม งานนะครับผม หน้างาน โอ้ลมแรงวันนี้นะครับผมเนี่ยเหมือนเดิมครับผมเป็นงาน ซ่อมเนาะเหลืออีกแผงนี้ก็จบแล้วครับผม แล้วก็เหลือหน่อยก็เดี๋ยวใช้รถ กระเช้าขึ้นเก็บงานเอานะครับผม เสา นี่ครับผม ข้างบน ข้างล่าง นะครับ กำลังไล่เก็บงานกันอยู่นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าก็จะเย็นๆหน่อยเนาะ นะครับผมสายๆมาก็จะ แดดร้อนนะครับ หน้างาน นี่ครับ หน้างานมีสอง สองที่นะครับผมกับห้อง ลูกบ้านเนาะ เดี๋ยวช่วงเช้าเดี๋ยวจันทร์สุขแวะมาดู มาซ่อมตรงนี้ก่อนตำแหน่งนี้ก่อนนะครับผมอีกทีมหนึ่งเนาะ เหลืออีกทีมหนึ่งทิ้งไว้ อยู่ บ้านของลูกบ้านเนาะที่ซ่อม รายการ เมทแนนเนาะน้ำรั่วน้ำซึม น้ำไม่ไหลท่อตันนะครับผม บรรยากาศ มาให้รับชมนะครับผมใน งานที่ทำอยู่เนาะก็ประมาณนี้นะครับผม อัปเดตเพื่อให้ พ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนทุกท่านได้ ชมเนาะ กับบรรยากาศการทำงานนะครับผมเนี่ย <coughs> นี่ครับไล่ไล่มาจากนี่นะครับผมแผงสีน้ำเงินเนี่ย ไล่ไปไล่ไปถึงโน้นละ เสร็จหลังนี้ ถ้าหลังนี้เสร็จนะครับผม ก็มีแผนจะเข้าต่อหลังนี้นะครับผมด้านหลังเนาะ มีแผนต่อเข้าหลังนี้ด้านหลังนะครับผม ก็ใช้ระยะเวลาอยู่ครับผม แผงหนึ่งก็ สามวัน ขึ้นตั้งสามวันนะครับผม เต็มที่เนาะ ก็พยายามเร่งรัดอยู่เนาะนะครับผมทุกท่านเพื่อที่จะให้ ได้ตาม แผนที่กำหนดไว้เนาะ จะได้เสร็จทันท่วงทีเนาะ นะครับ งานภายนอก จะช้าหน่อยเนาะตอนเคลื่อนย้ายนั่งร้านนี่แหละครับผมช้า นะครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะ ยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม โอเคครับสวัสดีครับ